ท่านุ่นคุณเจมี่ก่อนนะดีเจนิชันอาบอสทาริกเวดเดอร์สเตชันมาเนมีสโคตรฮาวน่าโคตรฮาวน่าครับ MEC ทูแอนด์แมทนัมเบอร์วิกเกอร์ทีนัทไลท์บาร์ซีทอมบิวชัน MEC Open the gripper. list and adjust the lid switch. to the point where in where the indication light turn on. Adjust the lid switch to the position when the receiver is more in handless upper. ชูโซเดอร์ชิแทนไลท์เทิร์นออนเอ็กเซนเดอร์ลีสวิตช์ทูเดอะพาร์ติชันเวนเดอร์ดีซินเดอร์อีฟทูพุชดาวน์โซเดอร์ชิหน้าไลท์คัมออท

อาจจะเดอร์ลี่สวิตช์ทูเดอะพิเชนเวนเดอะสไตล์มูนบุลิทูเดอะไลท์แอนด์สิกแนวไว้วินเทิร์นออนจ้าลี่สวิตช์ทูเดอะพิเชนเวนเดอะสไตล์มูนบุลิทูเดอะไลท์โซเดอร์โซนสิกแนวไลท์เทิร์นออนไฟแล้วนี่ There are sensors here that detect mental objects and everything if something has to a signal light will come on.